ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่องนะครับผมแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพาชัยมงคลนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักของ บรรดาน้องๆช้างนะทั้งสี่เชือกนะครับผม มุมนี้เป็นมุมของพาชัยมงคลนะครับผมพาชัยมงคล ครับ อันนี้ก็เป็นร่มทั้งเป็นอาหารด้วยนะครับผม ให้กับชายพาชัยมงคลนะครับ ด้านไหนครับผม จะหักกิ่งไม้นะครับ อาหารของโปรดนะครับ ถ้าแถวบ้านเขาเรียกต้นไทรนะครับผม เป็นของชอบ อีกอย่างนะครับ ของช้างนะครับ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับเนี่ย นี่พาชัยมงคลนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับวันนี้ครับ5 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงนะครับ พูดถึงอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ครับวันนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มให้ครับวันนี้ อาหารการกิน อยู่กับทุ่งหญ้ากว้างอีกเช่นเคยนะครับ เป็นที่สาธารณะนะครับผม ที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านนะครับ วันนี้พักอยู่ท้ายบ้าน ก็ติดกับหมู่บ้านนั่นแหละครับผม มาฝั่งนี้ครับเป็น ฝั่งที่อยู่ของ พลายน้ำแตง น้ำแตงครับน้ำแตง น้ำแตงไปไหนแล้ว อ้าว น้ำแตงไปไหน นี่ครับที่นี่ ฝั่งนี้เป็น น้ำแตงครับผม น้ำแตงอยู่ที่นี่ครับน้ำแตง น้ำแตงก็ ถือว่า เป็นอีกเชือกนะครับน้องใหม่สำหรับปีนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เคยออกทัวร์เหมือนกันนะครับผม ก็โอเคครับผมรู้สึกว่าเราจะผ่านครับสำหรับน้ำแตงนะครับ ทัวร์ตามหมู่บ้านก็ค่อนข้างจะเชื่องนะครับผม พูดง่ายครับฟังง่าย พูดง่ายครับบอกง่าย เชื่อฟังครับผม ไม่เกเรนะครับเข้าบ้าน ทัวร์ตามหมู่บ้านผู้คนเด็กเล็กเด็กใหญ่ครับผู้ใหญ่เด็กเล็ก เข้าใกล้ได้ครับผม ลอดท้องยังได้เลยครับผมนี่ผ่านน้ำแตงครับ ก็อยู่กับใกล้ๆกับพี่ชัยมงคลนะครับ อยู่ไม่ห่างกัน น้ำแตงนี่ก็ อายุก็ไล่ๆกันนะครับผมกับชัยมงคล ก็เป็นช้างอีกเชือกนะครับที่ โอ้สง่างามครับผมรูปร่างหุ่น พอได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ สูงครับหุ่นสูง สูงเพียวเลยครับนี่ รูปหล่อ จมูกโด่งงาสวยด้วย ก็ความสูงก็จะสูสีกับ ชัยมงคลนะครับผม สูสีกันนะครับ ก็ถือว่าหล่อครับพาน้ำแตง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันนะ ฝั่งโน้นนะครับผม เป็นฝั่งของ แม่ขันเงินกับมงคลน้อยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้นี่แม่ขันเงินอยู่นี่ครับนี่ แม่ขันเงิน ก็อยู่ไม่ไกลจากน้ำแตงครับ อยู่คนละมุมเองครับ เห็นแต่หัวโผล่ออกมาครับโอ้ มุดออกมาจากกอไผ่นะแม่ขัน คงจะร้อนครับโอ้วันนี้ได้ที่เหมาะแม่ขันได้ที่เหมาะวันนี้ครับโอ้ โหได้ที่เหมาะเลยร่มไผ่อย่างดีเลยครับเนี่ย เอาแค่หัวโผล่ออกมาครับนี่ร้อนครับ ยังไม่ออกมาทั้งตัว ให้แม่ขัน แม่ขันก็ จัดว่าอุดมสมบูรณ์ครับนี่อาหารการกินของแม่ขันครับ กอไผ่นะครับโหเขียวชอุ่มเลยครับ กินหมดสองกอนี่ก็โอ้แม่ขันนี่ เป็นสาวขึ้นอีกแล้วครับ ก็นี่ก็คือ การพักผ่อนของแต่ละเชือกนะครับ ต่างเชือกก็ต่าง เร่งมือกินกันนะครับ เพราะว่า เหลืออีกเวลา 4-5 ชั่วโมงครับก็จะเดินทัวร์ต่อครับตามหมู่บ้านครับ อิ่มครับผมอิ่มแน่นอนครับสำหรับอาหารการกินของแต่ละมื้อครับ ได้กินกันอย่างแบบ อิ่มผีพีมันกันเลยนะครับผมเพราะว่า อาหารค่อนข้างสมบูรณ์นะครับที่นี่ครับ ช้างทุกเชือกก็ได้กินอิ่มกันทุกเชือกครับ เดี๋ยวไปดู พายมงคลน้อยกันต่อครับผม มงคลน้อยไม่รู้อยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวต้องเดินตามหากันก่อนครับ ไม่รู้ว่าควานเอาไปผูกไว้ไหนเหมือนกันครับเนี่ย น่าจะอยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้นี่เจอแล้วครับเนี่ยอยู่นี่เองครับ อยู่ใกล้ๆกับแม่ขันนี่เองครับ แหมเมื่อกี้ผมเดินอ้อมมาฝั่งข้างนอกนะครับ เพราะว่าช้างทุกเชือกขึ้นมาอยู่ฝั่งบนหมด นี่มงคลน้อยอยู่นี่ไง กับ พระเอกน้อยของเราครับ โยกครับผมเนี่ยโยกทั้งวัน มีความสุขอะไรก็ไม่รู้ครับโยกทั้งวันครับเนี่ย วันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วครับมงคลน้อยครับ ก็ถือว่า จะ ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับผมสำหรับมงคลน้อย ในการออกทัวร์นะครับก็ ใช้ได้ครับผม ก็อยู่ไม่ไกลจากแม่ขันนะครับใกล้ๆกันเอง แม่ขันเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วครับผม กินอย่างเดียวนะครับ กินจนผอมหมดแล้วครับนี่แม่ขันครับ นี่ก็คือการพักผ่อนนะครับผม อิริยาบถของแต่ละเชือกนะครับ ต่างเชือกก็ต่าง มีอารมณ์แตกต่างกันไปนะครับ น้ำแตงหายไปไหนแล้วเนี่ย น้ำแตงของสายร้อนแล้วเขาล่มแล้วมั้งเนี่ย นี่น้ำแตงครับอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ฝั่งของน้ำแตงครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากมงคลน้อยครับเนี่ยมงคลน้อยอยู่ฝั่งนี้ น้ำแตง ครับผม น้ำแตงนี่ไม่ออกจากร่มเลยครับ เดี๋ยวค่อนข้างร้อนนะครับช่วง5 โมงจะเที่ยง วันนี้ได้ร่มดีครับผมน้ำแตง ก็ส่วนมากนะครับผมถ้าอากาศร้อนๆช่วงกลางวันนะครับช้างจะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าเขาจะอาศัยน้ำอาศัยร่มมากกว่านะครับ